จะปล้นทำไม ตอนนี้เงินทองก็ยังไม่พร้อมเลย จะตีทำไมบ้านช่องของกูตอนนี้เรียบร้อยเลยไอ้รถที่ใช้ตอนนี้ก็โดนมึงพังซะยับเยินเอากันเข้าไป ตอนนี้กูแทบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะก็รอสปินแม่งทั้งวัน ตอนนี้ได้เงินมาแล้วไอ้เราก็ใจเริ่มหวั่นก็กลัวคนมาขโมยตอนนี้มือไม้เริ่มสั่นตอนแรกกูมีเป็นล้านตอนนี้เหลือแค่ห้าพัน จะปล้นทำไม ตอนนี้เงินทองก็ยังไม่พร้อมเลย จะตีทำไมบ้านช่องของกูตอนนี้เรียบร้อยเลยไอ้รถที่ใช้ตอนนี้ก็โดนมึงพังซะยับเยินเอากันเข้าไป ตอนนี้กูแทบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะก็รอสปินแม่งทั้งวัน ตอนนี้ได้เงินมาแล้วไอ้เราก็ใจเริ่มหวั่นก็กลัวคนมาขโมยตอนนี้มือไม้เริ่มสั่นตอนแรกกูมีเป็นล้านตอนนี้เหลือแค่ห้าพัน
จะปล้นทำกูทำไมวะไอ้เต้าเวน ไม่ไหวเลยว่ะไอ้เหี้ย